สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะปักหน่วยบนนะคะเทียบชนสามสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะปักหน่วยบนนะคะงวดที่แล้วนะที่แอดลงให้นะคะสามสูตรนะคะเป็นปักแบบหกตัวนะคะมีสูตรที่เข้ามานะคะสองสูตรนะคะส่วนอีกสูตรหนึ่งหลุดนะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยก็จะอ้างอิงนะคะสองสูตรเก่านะคะแล้วก็หนึ่งสูตรใหม่นะคะเรามาดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเป็นสูตรเก่านะคะสถิตินะคะห้าสิบงวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกแปดศูนย์ห้านะคะเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด ห้าออกแปดศูนย์ห้าเข้ามาที่ห้างวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าผลรางวัลนะคะออกมาที่แปดหกสามนะคะเข้ามาที่สามสูตรเราจะใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองแปดครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกข้างที่หนึ่งตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะฮะศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าเราจะได้นะคะหน่วยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะที่เป็นสูตรเก่าของเรานะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าเรามาดูสูตรที่สองค่ะสูตรที่สองสถิตินะคะห้าสิบงวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะแปดศูนย์ห้านะคะเด่นสอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้าออกแปดศูนย์ห้าเข้ามานะคะที่ห้างวดที่ผ่านมาเด่นที่สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้าผลรางวัลนะคะออกมาที่แปดหกสามค่ะเข้ามานะคะที่สาม สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนสี่ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งและบวกค่าครั้งที่สี่ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์เราจะได้นะ ปักหน่วยบนในสูตรที่สองนะสามสี่หกเจ็ดแปดศูนย์ เรามาดูสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่สถิตินะคะสี่สิบเก้างวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้าสามนะคะเด่น เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้านะคะออกศูนย์เก้าสามเข้ามานะคะที่สาม งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะคะผลรางวัลออกมาที่แปดหกสามนะคะเข้ามานะคะที่สาม สูตรเราจะใช้หลักแสนร้อยบนสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งและบวกข้างที่สี่ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองเราจะได้นะ เด่น ปักหน่วยบนนะคะในสูตรที่สามนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองปักนะคะ ครบแล้วนะคะทั้งสามสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ แอดยกตัวอย่างมาให้นะสามงวดนะคะในงวดนี้นะคะชนกันที่หนึ่งสองสี่หกนะคะออกสองสองหนึ่งนะคะหลักหน่วยนะคะก็คือหนึ่งนะคะเข้ามาที่หนึ่งงวดต่อมาชนที่สามเจ็ดนะคะออกแปดสี่สามนะคะหลักหน่วยคือสามนะคะเข้ามาที่สามแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะชนที่สามเจ็ดเก้าออกแปดหกสามนะคะหลักหน่วยคือสามนะคะก็เข้ามาที่สามนะคะในงวดนี้นะคะ ตัวชนตัวแรกนะคะก็คือแปด ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือศูนย์ ตัวชนตัวต่อมานะคะ มีตัวชนนะคะแค่สองตัวนะคะในงวดนี้นะคะก็คือแปดนะคะกับศูนย์นะคะ ถ้าเราอ้างอิงสูตรเก่านะคะสูตรเก่าสองสูตรนะคะจะมีตัวที่ชนนะคะก็คือสามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่แอดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยแอดก็ไม่อยากอ้างอิงสูตรเก่านะคะจริงๆแล้วตัวในงวดนี้เนี่ย ตัวที่แอดชอบนะคะ ในหลักหน่วยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเก้านะคะ แต่ว่าสูตรที่สองที่เป็นสูตรเก่าของเราเนี่ย เขาไม่มีติดเก้านะคะ ฉะนั้นแอดก็จะให้นะคะ เพื่อนๆนะคะเผื่อไว้พิจารณานะคะเก้านะคะตัวรองอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะอ้างอิงสูตรเก่านะคะเขาจะชนกันที่แปดศูนย์นะคะแล้วก็สามนะคะให้เพื่อนๆเลือกพิจารณานะคะในงวดประจำวันที่ สอง มกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะชอบหน่วยบนตัวไหนนะคะ ก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ